กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะ ว่าตัวเลขที่ปิดนั้นติดลบลงไปหนักขนาดไหนค่ะ ล่าสุดนะคะดัชนีปิดติดลบลงมาแล้ว 13.71 จุดนะคะ ที่ระดับ 1,565.41 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายเฉียด 50,000 ล้านบาทนะคะ47,000 ล้านบาทค่ะ 5 อันดับหลักทรัพย์ CK มาเป็นอันดับ 1 ตามติดด้วยตัวของ True นะคะ CKP ITD และก็ตัวของ Jasmine นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแดนกันทั่วหน้าค่ะ เพราะว่าเซ็ตลงมาหนักขนาดนี้นะคะ ก็มีแรงเทขายออกมาจากนักลงทุนที่อาจจะไม่อยากแบกรับความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าการลงมาในครั้งนี้จะเป็นการลงมาเพื่อที่จะขึ้นไปต่อไหมหรือว่าเซ็ตนั้นปรับฐานซะจนเสียรูปทรงของเชิงเทคนิคแล้วนะคะ ต้องไปพูดคุยกับผู้รู้กันค่ะ อยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เราอยู่ในสายกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ เซตในช่วงหลัง4โมงเย็นวันนี้นะคะโดนเทขายกระหน่ำลงมาติดลบ
ครับ
13 จุดค่ะ คุณนิพนธ์คะตอนนี้ประเมินแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงต่อไปคะ
จริงๆเราไม่เจอตอนแก๊ง4 โมงเย็นมานานแล้วนะ
ค่ะ
เราเพิ่งเจอวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมก็ได้ยินมาแต่เช้าที่มีนักวิเคราะห์พูดมาหลายช่องนะฮะพูดเรื่องการประชุม
ค่ะ
FOMC เรื่องการคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็โยงมาทุบตอน4 โมงเนี่ยนะครับ จริงๆก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับว่าอเมริกาเขาจะประกาศอะไรเนี่ยเขาไม่ได้มีหุ้นในบ้านเราแล้วนะครับตอนที่เขาลด QE ไปเนี่ยเขาขายหุ้นบ้านเราไป 220,000 ล้านนะครับขายออกไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ผมสื่อวันนี้ผมไม่ได้สื่อว่าหุ้นจะลงหรือไม่ลงนะครับผมกำลังบอกว่าเหตุที่หุ้นลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง FOMC หรอกนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันจะลงก็เพราะว่าเราเก็งกำไรกันมากไปนะฮะ แล้วเงินมันไม่พอนะครับมันก็เลยลงนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็คือเป็นการปรับฐานธรรมดานะครับคือถ้าเรารู้ว่าหุ้นมันลงเพราะเหตุอะไรเนี่ยพอเหตุนั้นหมดไปมันก็จะขึ้นถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงประเด็นนะครับผมได้ยินเราอย่าลืมว่าอเมริกาดอกเบี้ยเขาอยู่ที่ต่ำมากนะครับห่างกับเราอยู่ประมาณเกือบ
ค่ะ
2% เพราะนั้นเขาขึ้นครั้งหนึ่งสมมติว่า basis point ที่เขาขึ้น 0.25 นะครับก็อีก8ครั้งถึงจะเท่าเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถึงจะมีการ flow ที่จะไหลออกนะฮะ คือเวลา จะพูดเนี่ยสมมติถึงนักวิเคราะห์จะพูดเนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดเพื่ออวดให้ตัวเองเก่งหรอกนะฮะคือให้ข้อเท็จจริงกับนักลงทุนไปครับว่า อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะเขายังไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วหลังจากที่อเมริกาเขาขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้น16ครั้งนะครับเขาขึ้นไป10ครั้งตลาดหุ้นดาวโจนส์ยังขึ้นอยู่เลยแล้วประเทศเราอะนะครับ
ค่ะ
ทำไมจะต้องลงด้วยนะครับ แยกประเด็นนะครับว่าไอ้เรื่องที่เอามาเล่นกันเนี่ยนะครับผมคิดว่าตลาดหุ้นมันขึ้นมาแล้วก็เงินมันไม่ได้เติมเข้ามานะฮะมันก็เลยมีการ correction เกิดขึ้นมีข่าวร้ายนิดนึงมันก็จะลงอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อย่างนี้
เราดูแนวรับนะครับ 1565.08 นะฮะแนวแรกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าลงอีกวันก็จะไม่ดีละนะครับ
correction ลงมา ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแนวรับสำคัญก็เราพูดถึง 1,550 เลยในการถ้าหลุดแล้วก็ต้องยอมนะฮะการขึ้นรอบเนี้ย
1,550 นะคะ
1550 นะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดลงไปเราก็ short เกมพอร์ตลงไปก่อนนะครับมอบตัวทำนองนั้นเราดู
มอบตัว ค่ะ
risk เรายอมรับ risk แค่ 1,550 แต่เพราะ 1,550 ตลาดเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะซึ่ง ค่ะ
แล้วไม่หลุดนะฮะแต่ครั้งนี้ลงไปแล้วถ้าหลุดเนี่ยนะครับครั้งที่สองมันหลุดเนี่ยมันต้องขายนะครับ เพราะนั้นเราซื้อหุ้นมาตั้งแต่ 1,200 1,300 1,400 หรืออะไรก็แล้วแต่หรือมาซื้อแถว 1,500 เนี่ยถ้ามันหลุดก็ต้องขายนะครับแต่ผมเรียนนิดนึงว่าตราบใดถ้าเซ็ตไม่หลุด 1,500 นะหุ้นรายตัวยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้เราแนะนำ Luxury นะฮะก็ยังขึ้นมาอยู่นะครับเราไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราแนะนำอีกนะ
ค่ะคือแนะนำไปแล้วนะคะ
เพราะมันเป็นหุ้นเก็งกำไร
ค่ะ
XO เนี่ยเราแนะนำเมื่อเช้านะครับ6บาท15ตังค์ขึ้นไป7บาทนะฮะตอนนี้เรามาปิด6บาท30เห็นไหมครับว่าวิธีเล่นกับมันมันจะเล่นแบบลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับถ้าใครเก็งกำไรไม่เป็นก็อย่าเล่นนะครับ
ค่ะ
โดยภาพทั้งหมดก็คือให้เราดูนะครับเดี๋ยวเราดูข้อมูลก่อนนะครับว่าเพราะตลาดเราตอนนี้ลงมากกว่าตลาดอื่น
ค่ะ
ในภูมิภาคด้วยกันนะฮะจาการ์ตาลง
ค่ะ
0.28 นะครับ ฟิลิปปินส์นะก็บวกด้วยนะฮะของเราลงเกิดจากอะไรเกิดจากการขายนะครับโดยปกติแล้วนะครับพอร์ตโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะไวนะครับกับข่าวทางอเมริกาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
อืม
ข่าวที่เป็นสากลนะครับเขาจะไวเขาจะขายก่อนผมไม่ทราบว่าเขาขายไหมนะครับ
ค่ะ ต้องไปเช็คดูนะคะ
แต่ปกติการขาย4 โมงเนี่ยนะครับโดยที่ตลาดอื่นก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมายนะฮะเราดูอย่างยุโรปที่มันลงนะครับ
ค่ะ
มันก็ลงธรรมดาของมันไม่ได้ลงเยอะถึงขนาดที่จะทำให้มาเทขายกันแต่ตอน4โมงเนี่ยมีคนนำขายนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีนักเก็งกำไรผมดูหุ้นเก็งกำไรคือหุ้นที่เป็นหุ้นเก็งกำไรที่เราเก็งกำไรมันจะลงค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะครับดูข้อมูลเย็นนี้ก่อนนะครับว่าใครทำอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าพรุ่งนี้นะครับยังลงต่ออยู่แล้วหลุด 1,550 ก็มอบตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มอบตัวนะฮะ
ค่ะ ดู
นะครับ
แล้วก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ต้องบริหารความเสี่ยงนิดนึงใช่ไหมคะ
คือเราไม่ใช่ หมอดูเราไม่ทำนาย
ค่ะ
เราดู risk management นะครับเราซื้อหุ้นแล้วเราก็บอกว่าถ้ามันหลุดจุดใดจุดหนึ่งที่เรารับได้แค่ไหนถ้าเรารับได้แค่ไหนเราก็
ค่ะ
stop loss ไป การหลุดจุดที่ 1,550 เป็นจุดสำคัญนะครับการหลุด 1,565 เนี่ยอาจจะทำให้มันย่อลงไปที่ 1,550 แล้ววิ่งกลับขึ้นมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหลุด 1,550 แล้วอันเนี้ยลงไป 1,500 ได้แต่ถ้าหลุด 1,500 เลิกหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ก็ถ้าไม่หลุดล่ะคะ
นะครับ ก็เข้าใจตามนี้
ถ้าไม่หลุดเป็นจังหวะที่เข้าไปซื้อหุ้นได้ไหมคะ
คือในจังหวะที่สมมติมันลงไป 1,550 เนี่ยมันก็เสี่ยงซื้อก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากมันลงมาครั้งที่สองนะถ้ามันลงมาแล้วมันไม่เด้งเลยนะอันนี้ห้ามซื้อเด็ดขาดเลยนะครับเพราะสุดท้ายมันจะหลุดนะฮะคือลงไปครั้งที่สองนั้นมันจะหลุดนะฮะคราวนี้ถ้ามันลงไป
ค่ะ
1,500 1,500 เดี๋ยวเป็นจุดแรกต้องซื้อนะฮะ ต้องเข้าไปซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วดูมันเป็น rebound มันก็ต้องวิ่งขึ้นไปผ่าน 1,600 เลยนะ
ค่
คือถ้าหุ้นผมว่าถ้าหุ้นจะไม่ลงเนี่ยไม่ควรหลุด 1,550 1,542 ติดฐานเลยนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรา
ถ้าลงไปหลุดถึงขนาด 1,500 เนี่ยผมว่ามันปรับฐานใหญ่แล้วนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจับตาที่
ครับ
1,550 ก่อนละกันนะคะเราไม่อยากให้ลงไปที่
ใช่ ใช่ครับ
1,500 นะคะ
การเล่นหุ้นมีขึ้นมีลงขึ้นมาเยอะปรับฐานก็มีการปรับฐานเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตื่นตระหนกดูข้อมูลให้ชัดก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นเราเนี่ยมันลงเพราะแรง panic เพราะแรงเชื่อที่มาพูดกันมาตั้งแต่เช้าเลยหลายช่องทีวีเนี่ยนะครับเรื่อง FOMC เนี่ยซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับเราถ้าหุ้นของเราจะลงเนี่ยมันลงเพราะเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ได้ลงเพราะว่าเรื่อง FOMC นโยบาย FOMC ไม่กระทบเราในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะคุณนิพนธ์คะถ้ากลยุทธ์ในช่วงนี้เราควรที่จะกำหนดยังไงอะคะหุ้นที่มีกำไรน่าจะต้องขายไปก่อนไหมคะ
คือเราไม่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนมาตั้งนานแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เราเป็นเก็งกำไรแล้วเพิ่มน้ำหนักเก็งกำไรเราพูดมาตั้งนานแล้วนะครับวันนี้เล่นอะไรวันนี้อะไรเราก็ถือเงินสด 50% ถือหุ้น 50% ถ้าหลุดไปแล้วก็ขายลงไปเลยทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับ ขึ้นต่อไปไม่ได้ไม่ถึงว่าหุ้นในพอร์ตของเราแล้วมันจะขึ้นโดยเฉพาะคนที่ถือหุ้นที่ฝรั่ง ถืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์นะครับเป็นสื่อสารพวกนี้มันไม่ขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือว่าถือพลังงานขึ้นปตท.ตัวเดียว
ค่ะ
หุ้นที่ขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่พวกเราเล่นกันอันนี้เราเล่นกันเกินไปหรือเปล่าล่ะ
อืม ค่ะ
คุณบางตัวเราเล่นกันเกินไปไหมฮะ ซิลลิ่งอะไรเงี้ยเราเล่นรุนแรงไปหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันจะลงก็ลงเพราะเรานะครับเพราะว่าเงินในตลาดเนี่ยถ้าไม่เติมเงินเข้ามานะครับแล้วก็เงินไหลออกจากหุ้นดีสมมติว่าทุกคนขายหุ้นแบงก์หมดเลยแล้วไปซื้อหุ้นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผมถามว่าตลาดมันอยู่ได้ไหมครับ มันอยู่ไม่ได้ไงถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
คือคุณเอาเงินเนี่ยขายหุ้นที่ PE ต่ำแล้วไปซื้อหุ้นที่ PE สูงอ่ะ
ค่ะ
ตลาดมันจะต้องแคลชออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นมันจะลงมันลงจากการเก็งกำไรของพวกเราเองนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ลงเพราะเรื่อง FOMC นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จับตาที่ในบริเวณแนวรับแล้วก็ถือหุ้น50 ถือเงินสด
ใช่
50% นะคะค่ะ 5 อันดับหลักทรัพย์ในวันนี้ค่ะเห็นกลุ่มรับเหมานี่เริ่มมาคึกคักกันแล้วนะคะคุณนิพนธ์คะยังพอที่จะลงทุนได้ไหมคะถ้าหากว่าเซ็ตไม่ลงจริงๆ
ใช่ คือ กลุ่มรับเหมาเนี่ย มันอยู่ถ้าเราดูมันก็คือมันเปลี่ยนพฤติกรรมการเทรดมาพอสมควรนะฮะแต่ถามว่าขึ้นมาเยอะไหม
ค่ะ
CK ขึ้นจาก13 บาทมา28 บาท 75 28 บาท 75เป็นแนวต้านสำคัญของ CK นะครับ
ค่ะ
แนวต้านของ ITD นะก็อยู่6 บาท 50วันนี้ขึ้นไปไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
ของ STEC ก็อยู่ที่27นะครับแต่เราดูดีๆนะครับว่ากลุ่มรับเหมาเริ่มเล่นแบบว่าไม่ได้รุนแรง
ค่ะ
นะครับ CK ลงมาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะผมว่าตามดูต่อไปนะครับเพราะว่าคนที่เขามีกำไรเยอะๆเขาอาจจะขายออกมาแต่ผมคิดว่าหุ้นที่เป็น
ค่ะ
domestic play นะครับ ในกลุ่มรับเหมาในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับในกลุ่มพลังงานที่เป็นพลังงานทางเลือกเนี่ยผมว่า ลงก็ลงไม่เยอะนะฮะ
ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณนิพนธ์แนะนำกลยุทธ์ทิ้งท้ายด้วยค่ะ
นะครับ ก็ตลาดหุ้นขึ้นมาเยอะนะครับก็ต้องใช้วิธีเทรดเอานะเล่นสั้นๆเอาแต่ถ้าใครถือหุ้นมายาวๆนะฮะ แล้วก็คิดว่า ถ้าเซ็ตลงไป 1,500 เนี่ยแล้วเรา concern มันนะฮะ เราก็ต้อง short ผมว่า short against port ไปสักครึ่งพอร์ตเลยทำนองนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เซ็ตลงไป
ค่ะ
1,500 ก็ยังสามารถขึ้นต่อไปได้อยู่นะครับ ไม่มีอะไรที่จะบอกว่าหุ้นเซ็ตจะลงแถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารความเสี่ยงด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ฮะ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสายงาน
ครับสวัสดีครับ
QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะมองว่าตอนนี้เซ็ตเองจะมีการพักฐานนะคะแล้วก็แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ระดับ 1,550 จุดค่ะแล้วก็รับถัดไปอีกนะคะก็สักประมาณ 1,542 จุด 1,500 นี่ถ้าหลุดจริงๆต้องมอบตัวนะคะก็ถือว่า 1,550 นี่ก็ไม่ควรจะหลุดเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นต้องจับตารอดูนะคะว่าเซ็ตจะเด้งหรือเปล่าแล้วก็ในช่วงปิดตลาดอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราก็จะรู้กันแล้วนะคะว่ากลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มขายดั้มตลาดลงมาในช่วงท้ายๆแบบนี้นะคะช่วงนี้ก็ต้องบริหารจัดการพอร์ตหุ้นตัวไหนที่ขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะต้องมีการแบ่งขายทำกำไรบ้างก็ขอให้โชคดีกับการลงทุนนะคะหมดเวลาของ Stop Loss แล้วค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจที่จะเรียนกราฟเทคนิคนะคะมาเรียนสัมมนากับรายการ Stop Loss ของเรารายละเอียดติดตามได้หลังโฆษณานี้เลยนะคะวันนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3